สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ Runeterra ในวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาทำความรู้จักกัน ก็จะหลุดออกจากเรื่องของอาณาจักรชูริมากันสักที หลังจากที่เราคุยกันเรื่องนี้ไปตั้งหลายต่อหลายตอนนะเนาะ นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังจะได้ขยับขึ้นกลับไปทวีปฟอโรแลนด์กันบ้าง โดยเนื้อหาถัดไปในไทม์ไลน์ต่อจากมหาสงครามดาร์กินก็จะเป็นหัวข้อการกลับมาของจอมทัพเกราะเหล็ก สำหรับคนที่รู้จักกับตัวละครเกราะเหล็กนี้มาบ้าง ก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรกันมากกันเนาะแต่ว่าหากว่าคุณยังไม่รู้จักเขามาก่อน วันนี้เราก็จะมารู้จักกับเขากัน ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มจากคำถามที่ว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงต้องใช้คำว่าการกลับมากันล่ะ ถ้าจะใช้คำนี้แสดงว่าเขาต้องเคยอยู่มาก่อนใช่ไหมเคยหายไปและถึงจะกลับมาหรือเปล่า แต่ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะผมจะมานั่งอธิบายวันนี้แหละ ไปฟังกันดีกว่าเนาะ เรื่องราวของจอมทัพเกราะเหล็กผู้นี้ก็มีอยู่ว่า ย้อนกลับไปในอดีต ซึ่งก็ไม่ได้มีบอกแน่ชัดว่าเขาคนนี้มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคสมัยไหน แต่ถึงอย่างนั้นครับณเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่ ชายคนนี้ก็คือบุคคลที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก และชื่อของเขาก็คือ ซานอูซาวซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงยังไงเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าชื่อนี้จะมีการใช้แค่ช่วงแรกๆเท่านั้นเองครับแล้วก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่าเขาคนนี้ถือเป็นนักรบและผู้นำทัพที่เลื่องชื่อผู้หนึ่ง โดยมีวีรกรรมในการสังหารรวมถึงยึดครองพื้นที่ป่าเถื่อนทางตอนเหนือไว้ได้ นั่นย่อมเป็นความภาคภูมิใจอย่างถึงที่สุดของเขาคนนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยามที่ชีวิตของเขาใกล้จะสิ้นสุดลง อันเนื่องมาจากความเชื่อในชนเผ่าที่เชื่อกันว่าหากตายลงไปพร้อมกับวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่แล้ว เขาคนนั้นจะได้ร่วมนั่งโต๊ะกับเหล่าทวยเทพไปชั่วนิรันดร์ อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เขาได้ตายลงไป สิ่งต่างๆกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ โลกหลังความตายที่อยู่ตรงหน้าเป็นเพียงพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเต็มไปด้วยหมอกปกคลุม รวมไปทั้งยังมีเสียงกระซิบบางอย่างที่ไม่อาจจับใจความได้ดังขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่เห็นมีความวี่แววของความรุ่งโรจน์ที่เขาได้เคยเชื่อและเคยศรัทธามาตลอดชีวิตเลย แต่ถึงอย่างนั้นแทนที่เขาจะค่อยๆสูญเสียตัวตนแล้วก็จางหายไปเหมือนวิญญาณดวงอื่นๆอาศัยจากความโกรธที่ลุกโชนอยู่ในจิตใจ จอมทัพผู้นี้จึงยังคงสติสัมปชัญญะไว้ได้ วันแล้ววันเล่าซานอูซาวก็ค่อยๆจับใจความของเสียงกระซิบที่ดังอยู่ตลอดเวลานี้ ทีละนิดทีละหน่อย จนกระทั่งสามารถเรียนรู้ภาษาดังกล่าว ภาษา ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงยังไง ถือว่าผมไม่ออกเสียงแล้วกัน มองซะว่าเป็นเสียงที่มนุษย์เป็นไม่ได้แล้วกันนะ มันจะได้ดูมีความอินนิดนึง ยิ่งไปกว่านั้นไอ้ภาษานี้ก็เป็นภาษาที่ไม่มีผู้มีชีวิตคนใดที่สามารถพูดได้ และด้วยภาษานี้เองครับ ที่ตัวซานอูซาวเนี่ยใช้ในการกระจายคำพูดบางอย่าง ไปยังอีกโลกหนึ่ง ไปยังโลกที่มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ และก็จะเป็นคำพูดหลอกลวงว่าเขาจะมอบพลังที่ไม่มีใครเทียบให้ ในที่สุด ก็มีนักเวทกลุ่มหนึ่ง ที่ได้ยินประโยคเหล่านั้น และตัดสินใจจะอัญเชิญเขามา เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในสงคราม ทว่าด้วยความที่เป็นเพียงวิญญาณไร้ซึ่งร่างกายนะเนาะ เขาจึงได้โน้มน้าวให้นักเวทกลุ่มนั้นเนี่ยนำวิญญาณของเขาเข้าไปใส่ในเกราะเหล็กขนาดยักษ์ เพื่อที่ว่าจะได้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น และสามารถทำประโยชน์ให้กับตัวนักเวทเหล่านั้นได้ แต่ว่านั่นก็เป็นแค่การหลอกลวงจริงๆนั่นแหละครับ เพราะสุดท้ายแล้ว หลังจากที่ได้เข้าไปอยู่ในเกาะ เขาก็ได้ทำการสังหารนักเวทเหล่านั้นจนหมด ไม้ตายสุดท้ายของนักเวทเหล่านั้น ก็คือการเอ่ยนามที่แท้จริงของเขา ซึ่งนี่เองก็คล้ายๆกับความเชื่อในโลกของเราบางส่วนนะเนาะ ที่ว่าวิธีจัดการปีศาจอย่างหนึ่งก็คือการพูดชื่อจริงของมันนั่นเองครับ เพียงแต่ว่านั่นมันไร้ผล เพราะว่าซานอูซานไม่มีตัวตนอยู่อีกต่อไปแล้ว ณ ปัจจุบัน ณ ตอนนั้นเหลืออยู่เพียงแค่ Mordekaiser ชื่อใหม่ของเขา ซึ่งถูกตั้งขึ้นจากภาษาดังกล่าว นี่เองจึงเป็นการกลับมาของจอมทัพในเกาะเหล็ก จอมทัพในอดีตที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยมีเป้าหมายในการยึดครองโลกทั้งใบ แต่ในคราวนี้ด้วยภาษาใหม่ที่เขาได้รับมา Mordekaiser ทรงพลังมากกว่าคราวที่ยังมีชีวิตอยู่มากนัก และหนึ่งในตัวอย่างของพลังเหล่านั้น ก็คือการใช้วิญญาณของเหล่านักเวทที่อัญเชิญเขามานี่แหละ หลอมขึ้นเป็นอาวุธข้างกาย กระบองศึกซึ่งมีชื่อว่า Nightfall หลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นจากยึดครองกองทัพของนักเวทเหล่านั้นมาเป็นของตนเอง แล้วก็ได้ออกกล้ำศึกขยายอาณาเขตของตนออกไปเรื่อยๆ ก่อเกิดเป็นความตายและการทำลายล้างจำนวนนับไม่ถ้วน หนึ่งในเครื่องหมายของความยิ่งใหญ่จำนวนมากมายนั้น ก็คือ Immortal Bastion ป้อมปราการอมตะขนาดยักษ์ แน่นอนครับว่าในสายตาของคนจำนวนมาก นี่คือสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความรุ่งโรจน์ของตัว Mordekaiser แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมีอะไรมากกว่านั้น ภายในส่วนลึกของป้อมปราการแห่งนี้ เต็มไปด้วยความลับมากมาย ที่ซึ่งตัว Mordekaiser ได้พยายามทำการศึกษา ค้นคว้า และก็ได้เก็บซ่อนมันไว้ ซึ่งเป็นความลับเกี่ยวกับวิญญาณ ความตาย รวมไปถึงดินแดนที่อยู่เหนือขึ้นไปจากโลกใบนี้ ทั้งโลกหลังความตาย และโลกที่เหล่าทวยเทพอาศัยอยู่ อย่างไรก็ตาม หลังจากการกลับมาได้ 300 ปี Mordekaiser ก็ได้ถูกจัดการลง โดยความร่วมมือระหว่างชนเผ่าน็อกซี่ และคนทรยศภายในของตัว Mordekaiser เอง ชุดเกราะและวิญญาณของ Mordekaiser ได้ถูกแยกออกจากกันและนำไปซ่อนไว้ ถือได้ว่านี่ก็คือจุดจบของจอมทัพในเกราะเหล็ก ที่ตีตราออกกรำศึกมาเป็นเวลานับ 300 ปี ถ้าเป็นเรื่องของเหตุการณ์ในไทม์ไลน์วันนี้ มันก็คงจะจบเพียงเท่านี้แหละครับ แต่ว่าผมขอเสริมให้หน่อยละกัน ไหนๆก็พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว ความเป็นจริงในการถูกจัดการที่ว่านี้ ก็เป็นแผนของตัว Mordekaiser เองเช่นกันครับ สถานที่ที่เขากลับไปในคราวนี้ ไม่ใช่ดินแดนรกร้างว่างเปล่าอีกต่อไป หากแต่เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยกองทัพของเขา กองทัพที่เขาสังหารไปนับตลอดเวลา 300 ปีนี้ กองทัพวิญญาณจึงถูกไล่มนต์ดำเอาไว้ ไม่ให้จางหายไป อีกทั้งยังมีความจงรักภักดี เป็นกองทัพที่ไม่มีวันตาย ไม่มีวันทรยศ และจะรอการวันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เขาจะได้ยึดครองโลกใบนี้ ไว้เป็นอาณาจักรของเขา ตลอดกาล ก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับเนื้อหาของเหตุการณ์นี้ เอาจริงๆเรียกว่าเป็นประวัติ Mordekaiser เองก็ไม่ผิดนักเนาะ ก็นี่มันเรื่องของพี่แกเต็มๆเลยนี่นา เอาเป็นว่าก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกด sub กด Like แล้วก็ Comment พูดคุยกันด้วย อยากจะติชมเสนอแนะ หรือมีหัวข้อไหนน่าสนใจก็สามารถบอกกันได้ไว้เลย แต่ว่าผมจะทำหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะ มันมีคิวเยอะนะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับผม บ๊ายบายจ้า